สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องอนันต์ ชาแนล วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมก็สั่งมาจากเพจ Facebook อาเฮียหมูแดดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่อยากจะสั่งซื้อก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผม อาเฮียหมูแดดก็จะมีอยู่ เจ็ด เมนูด้วยกันนะครับ เมนูที่หนึ่งก็คือปลากระพงแดดเดียวนะครับ ไซส์พิเศษ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทต่อแพ็คครับ หมูแดดเดียวแพ็คละ หนึ่งร้อย บาท มีอยู่ สาม สูตรนะครับ สูตรงา สูตรพริกไทย สูตรผักชี แล้วก็เมนูที่ห้าครับ พุงปลาแซลมอนครับ สองจุดห้าถึงสองจุดเจ็ด ขีด ต่อแพ็ค แพ็คละ หนึ่งร้อย บาทครับผม เมนูที่หก แหนมซี่โครงอ่อน สาม ขีด แพ็คละ หนึ่งร้อย บาท เมนูที่เจ็ดครับ แหนมเอ็นไก่ สี่ ขีด แพ็คละ หนึ่งร้อย บาทเช่นกันครับผม สำหรับท่านใดที่จะต้องการสั่งซื้อไปฝากญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งได้ตามเพจ เฟซบุ๊กของอาเฮียหมูแดดนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ อาเฮียหมูแดดแซ่บหลาย ก็จะเจอ หน้าตาหน้าต่างอย่างนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คืออันนี้จะเป็นพุงปลาแซลมอนครับ แดดเดียวนะครับผม นี่คือภาพด้านขวาก็คือภาพที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาน่ากินมากครับ รสชาติอร่อยดีครับผม ผมลองชิมดูแล้ว นี่ วันนี้ผมก็จะมาทำอทอดแหนมซี่โครงหมูครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ เป็นตัวตัวอย่างครับ สาธิตครับ อันนี้ก็คือปลากระพงแดดเดียวนะครับ ทอดไซส์พิเศษครับ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมครับผม นี่ใหญ่มาก โอเค นี่ก็คือการขั้นตอนการหมักหมูนะครับ หมูแดดก่อนที่จะไปตากแดด นี่ปลากระพงครับ ปลากระพงไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่แค่ไหนถามใจจะดูครับ ใหญ่กว่ามืออีก นี่ครับ ขั้นตอนการตากแดดก็พิถีพิถันครับผม มีตะแกรงป้องกันแมลงครับ ปลอดภัยครับ นี่แพ็กเกจก็สวยงามครับผม นี่ จะมีโลโก้อาเฮียหมูแดดติดอยู่ด้านหน้าแพ็กเกจครับผม ส่วนท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ต้องการจะสั่งซื้อทางร้านก็จะมีบริการจัดส่งไปทางวัสดุนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยครับผม ซี่โครง แหนมซี่โครงหมูนะครับ ผมจะสาธิตในการทอดแหนมซี่โครงหมู นี่แพ็กเกจ ของอาเฮียหมูแดดแซ่บหลาย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ กระทะก็ร้อนแล้ว เดี๋ยวผมจะทอดเอ่อ เดี๋ยวผมจะทอดอ่าอะไรเนี่ย หมูแดดก่อนนะครับ หมูแดดอันนี้เป็นรส พริกไทย หมูพริกไทยนะครับเดี๋ยวผมจะทอด หมูแดดเดียวรสพริกไทยดำก่อน โอเค เราเทน้ำมันก่อนเลยดีกว่าครับ ก็เราทำการฉีกถุงเรียบร้อย ฉีกถุงเรียบร้อย มา เรามา ทอดกันเลยดีกว่า โอ้ ร้อนๆเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวอาหารในวันนี้ น่ากินไหมครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะสั่งซื้อนะครับ ติดต่อไปทางเฟซ เพจ Facebook อาเฮียหมูแดดแซ่บหลายได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอนันต์ ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย